สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษาของเราก็จะมาเรียนเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศ ด้วยปัจจุบันนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เช่นในสมัยโบราณผู้ชายจะเป็นผู้นำและผู้หญิงจะเป็นผู้ตาม แต่ในปัจจุบันทั้งเพศชายและเพศหญิงสามารถเป็นผู้นำได้ และยังมีเพศทางเลือกที่ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ดังนั้นในวิชานี้เราก็จึงมาเรียนรู้วิธีการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เอาละครับ อย่างที่สองเราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของคำว่าเพศ เพศหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใด ซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีวภาพ เรียกว่าเพศโดยกำเนิด และลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรม และสังคม เรียกว่าเพศวิถี เพศโดยกำเนิด เพศโดยกำเนิดนะครับ ก็คือลักษณะทางกายภาพโดยกำเนิดที่แสดงให้รู้ว่าเราเป็นเพศใด เช่น เพศชาย เพศหญิง หรือมีทั้งสองเพศ ส่วนเพศวิถีนะครับ ก็คือความชอบและการแสดงออกทางเพศของคนซึ่งอาจจะแตกต่างกัน ไม่จำเป็นต้องตรงกับเพศโดยกำเนิด เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรม และสังคม ด้านเพศของบุคคล ครับ ต่อมานะครับ เพศวิถีมีองค์ประกอบ ห้า ด้าน อ่ะ อย่างแรกนะครับ ว่าต้องการเป็นเพศใด เช่น ชาย หญิง กระเทย สอง ชอบมีเพศสัมพันธ์กับเพศใด เช่น เพศเดียวกัน หรือเพศตรงข้ามนะครับ สาม มีความพึงพอใจทางด้านเพศและพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์แบบใด และ สี่ แสดงออกต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเพศของตนเองอย่างไร ห้า มีลักษณะทางกายภาพของร่างกายอย่างไร ซึ่งอาจเหมือนหรือต่างจากเพศโดยกำเนิดก็ได้ ความหลากหลายทางเพศ ความหลากหลายทางเพศนะครับ จะหมายถึงความมีตัวตน ความชอบ และการแสดงออกทางเพศของบุคคล ซึ่งไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด เช่น เพศหญิงที่ชอบเพศหญิงด้วยกัน เพศชายที่ชอบเพศชายด้วยกัน คนที่ชอบผู้ชายและผู้หญิง เพศหญิงที่มีจิตใจเป็นชาย และเพศชายที่มีจิตใจเป็นเพศหญิง ครับ ต่อไปเรามาดูประเภทของความหลากหลายทางเพศกันนะครับ หนึ่ง กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศด้านอัตลักษณ์ทางเพศ ก็คือคนที่มีเพศที่ปรากฏทางร่างกายกับจิตใจไม่ตรงกัน สอง กลุ่มที่มีความหลากหลายด้านรสนิยมทางเพศ มีทั้งรักเพศตรงข้ามเพศเดียวและรักสองเพศและไม่รักเพศใดเลย สาม กลุ่มที่มีความหลากหลายด้านการแสดงออกทางอารมณ์ เป็นการแสดงออกภายนอกของแต่ละบุคคล อ่า ต่อมาครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเพศทางเลือก หรือ แอล จี บี ที จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ประกอบด้วย L ย่อมาจาก เลสเบี้ยน คือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิง G ย่อมาจาก เกย์ ก็คือผู้ชายที่ชอบผู้ชาย B Bisexual ก็คือชายหรือหญิงที่ชอบทั้งสองเพศ และ T Transgender คือผู้ที่ไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด หรือการแปลงเพศนั่นเอง ครับ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องบทบาทความสัมพันธ์ มนุษย์เราจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทั้งเพศเดียวกัน เพศตรงข้าม และเพศที่หลากหลาย ความเท่าเทียมระหว่างเพศ ความเท่าเทียมระหว่างเพศในด้านต่างๆ โดยความแตกต่างทางเพศต้องไม่มีเงื่อนไขในการกำหนดสิทธิและโอกาสของบุคคลในสังคม ปัญหาความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศ ก็คือการเลือกปฏิบัติและการใช้ความรุนแรงต่อบุคคลที่มีเพศวิถีทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศหลากหลายเป็นปัญหาสำคัญระดับโลก
ตามความเชื่อโบราณหรือศาสนาหลาย
ตามความเชื่อโบราณหรือศาสนา
ๆศาสนาเชื่อว่า มนุษย์เกิดมามีเพียงเพศชายหญิง
หลาย ๆศาสนาเชื่อว่า มนุษย์เกิดมามีเพียงเพศชายหญิง
แต่เรามักจะเห็นเพศอื่นๆ ซึ่งเป็นรสนิยมทางเพศของแต่ละคน
แต่เรามักจะเห็นเพศอื่น ๆ ซึ่งเป็นรสนิยมทางเพศของแต่ละคน
ซึ่งก็มีมานานมากเช่นกัน
ซึ่งก็มีมานานมากเช่นกัน
ที่เราจะเห็นได้คือ แอล จีบีที
ที่เราจะเห็นได้คือ
แอล จี บี ทีคืออะไร
แอลจีบีที
แอล จี บีที
แอล จี บีที คืออะไร
หรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
แอลจีบีที หรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
ซึ่งย่อมาจาก L Lesbian หญิงรักหญิง
ซึ่งย่อมาจาก L เลสเบี้ยนหญิงรักหญิง
G Gay ชายรักชาย
G เกย์
B Bisexual
ชายรักชาย
คนที่ชอบทั้งชายและหญิง
B ไบเซ็กชวล
T Transgender
คนที่ชอบทั้งชายและหญิง
คนข้ามเพศหรือแปลงเพศนั่นเอง
T Transgender คนข้ามเพศหรือแปลงเพศนั่นเอง
แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไป
แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไป
แนวคิดของคนที่ต่างกัน ทำให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น
แนวคิดของคนที่ต่างกัน
ไม่ได้จำกัดแค่ข้างต้นเท่านั้น
ทำให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จำกัดแค่ข้างต้นเท่านั้น
แอลจีบีทีมีธงสีรุ้งเป็นสัญลักษณ์
แอลจี บี ทีมีธงสีรุ้งเป็นสัญลักษณ์
สะท้อนถึงความหลากหลาย และการหลอมรวมของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
สะท้อนถึงความหลากหลาย และการหลอมรวมของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ในอดีตเชื่อว่าคนที่แสดงออกเหล่านี้เกิดจากภาวะผิดปกติทางจิต
ในอดีตเชื่อว่า คนที่แสดงออกเหล่านี้เกิดจากภาวะผิดปกติทางจิต
เป็นพวกวิปริต โรคจิต
เป็นพวกวิปริตโรคจิต
ผิดหลักศาสนา จนถึงปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่
ผิดหลักศาสนา จนถึงปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่
มีการอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์โดยระบุว่า
มีการอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์โดยระบุว่า
เป็นความมีเอกลักษณ์ทางเพศที่ผิดปกติ
เป็นความมีเอกลักษณ์ทางเพศที่ผิดปกติ
มีหลายสาเหตุเช่น การทำงานของสมองที่ผิดปกติ
มีหลายสาเหตุเช่น การทำงานของสมองที่ผิดปกติ
ความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซมการผลิตฮอร์โมน
ความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซมการผลิตฮอร์โมน
การเลี้ยงดูสังคมและวัฒนธรรม
การเลี้ยงดูสังคมและวัฒนธรรม
พวกเขาเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม
พวกเขาเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงเอกลักษณ์
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงเอกลักษณ์
หรือตัวตนไม่ใช่หรือ
หรือตัวตนไม่ใช่หรือ
พวกเขาเป็นบุคคลที่มีสิทธิเสรีภาพ
พวกเขาเป็นบุคคลที่มีสิทธิเสรีภาพ
ความเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังมีความชิงชังและกีดกัน
ความเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังมีความชิงชังและกีดกัน
เกิดความไม่เท่าเทียมกันในหลายแห่งทั่วโลกอยู่ดี
เกิดความไม่เท่าเทียมกันในหลายแห่งทั่วโลก
ในประเทศไทยก็เช่นกัน ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการยอมรับและเปิดใจเกี่ยวกับ
ในประเทศไทยก็เช่นกัน ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการยอมรับ
แอลจีบีทีมากขึ้น
และเปิดใจเกี่ยวกับแอลจีบีที
แต่ก็ยังเจอการกีดกัน
มากขึ้น
ความไม่เท่าเทียมกันในหลายประเด็น
แต่ก็ยังเจอการกีดกัน ความไม่เท่าเทียมกันในหลายประเด็น
เพราะอะไร เพราะยังมีแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยม
เพราะอะไร เพราะยังมีแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยม
ที่ยังคงยึดมั่น และเชื่อในบทบาททางเพศ
ที่ยังคงยึดมั่น
แบบรักต่างเพศในสังคมไทย
และเชื่อในบทบาททางเพศ
ไม่เชื่อในความเท่าเทียม
แบบรักต่างเพศในสังคมไทย
เป็นผลให้การรับรองทางกฎหมาย
ไม่เชื่อในความเท่าเทียม เป็นผลให้การรับรองทางกฎหมาย
และการปกป้องสิทธิแอลจีบี ที ไม่ครอบคลุม
และการปกป้องสิทธิ แอลจีบีที
รวมถึงอคติทางเพศยังคงมีอยู่
ไม่ครอบคลุม รวมถึงอคติทางเพศ
อย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสังคม
ยังคงมีอยู่ อย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสังคม
ติ๋ม หญิงข้ามเพศ ถูกมองอย่างเหยียดหยาม
ติ๋มหญิงข้ามเพศถูกมองอย่างเหยียดหยาม
ถูกหัวเราะอย่างตลกขบขัน
ถูกหัวเราะอย่างตลกขบขัน
ถูกด่าทอหรือถูกนินทาต่างๆ
ถูกด่าทอหรือถูกนินทาต่างๆ
ที่ต้องเจอบ่อยครั้งตั้งแต่เด็ก
ที่ต้องเจอบ่อยครั้งตั้งแต่เด็ก
เมื่อติ๋มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหาร
เมื่อติ๋มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น
ในอดีต
ที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหาร
ถูกจัดให้อยู่ในจำพวกที่สี่
ในอดีตถูกจัดให้อยู่ในจำพวกที่สี่
หมายถึง บุคคลทุพพลภาพ
หมายถึง
โรคจิต
บุคคลทุพพลภาพ
วิกลจริต เวลาเกณฑ์ทหารจะต้องถอดเสื้อต่อหน้าสาธารณะ
โรคจิต วิกลจริต เวลาเกณฑ์ทหาร จะต้องถอดเสื้อต่อหน้าสาธารณะ
ซึ่งถูกมอง ถูกหัวเราะ
ซึ่งถูกมอง
เข้าข่ายการคุกคามทางเพศได้
ถูกหัวเราะ เข้าข่ายการคุกคามทางเพศได้
ในปัจจุบัน มีการแก้ไขถ้อยคำ
ในปัจจุบัน
ในใบสดสี่สิบสาม
มีการแก้ไขถ้อยคำ
ใช้คำว่า
ในใบสดสี่สิบสาม
ภาวะเพศสภาพไม่ตรงเพศกำเนิด
ใช้คำว่า ภาวะเพศสภาพไม่ตรงเพศกำเนิด
ในช่วงวัยทำงานติ๋มเข้าไปสมัครงานและแต่งกายแบบเพศหญิง
ในช่วงวัยทำงาน ติ๋มเข้าไปสมัครงาน
ทำให้หางานได้ยากมากกว่าเพศชายหญิง
และแต่งกายแบบเพศหญิง ทำให้หางานได้ยากมากกว่าเพศชายหญิงที่แต่งตัวตามเพศสภาพ
ที่แต่งตัวตามเพศสภาพ หากสมัครได้ จะต้องแต่งตัวแบบเพศชาย
หากสมัครได้
รวมทั้ง
จะต้องแต่งตัวแบบเพศชาย
การไม่เป็นที่ยอมรับ
รวมทั้ง
ต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
การไม่เป็นที่ยอมรับ ต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
ในตำแหน่งงานระดับสูง
ในตำแหน่งงานระดับสูง
มีการฆาตกรรมแอล จีบี ที อย่างโหดเหี้ยม
มีการฆาตกรรมแอลจี
อย่างเหตุการณ์การอุ้มฆ่า
บี ทีอย่างโหดเหี้ยม
เพราะความเกลียดชังและอคติทางเพศ
อย่างเหตุการณ์การอุ้มฆ่า เพราะความเกลียดชังและอคติทางเพศ
เลสเบี้ยนหรือเกย์ ที่แต่งงานกับคู่รักของตนเอง
เลสเบี้ยนหรือเกย์ ที่แต่งงานกับคู่รักของตนเอง
แต่ไม่สามารถจดทะเบียนได้ เพราะไม่มีกฎหมายมารองรับ
แต่ไม่สามารถจดทะเบียนได้
นี่เป็นเพียงตัวอย่างเหตุการณ์ที่แสดงถึงความไม่เท่าเทียมต่อแอล
เพราะไม่มีกฎหมายมารองรับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเหตุการณ์ที่แสดงถึงความไม่เท่าเทียมต่อแอลจีบีทีในไทย
จีบีทีในไทย ซึ่งยังมีอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นยังมีอีกแนวคิด
ซึ่งยังมีอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นยังมีอีกแนวคิด
ที่จะสนับสนุนความเท่าเทียมในสังคม
ที่จะสนับสนุนความเท่าเทียมในสังคม
นั่นคือ แนวคิดเสรีนิยม
นั่นคือ
เสรีนิยมคืออะไร
แนวคิดเสรีนิยม
เสรีนิยมคือ
เสรีนิยมคืออะไร
เสรีภาพของปัจเจกบุคคล
เสรีนิยมคือ
หรือเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคม
เสรีภาพของปัจเจกบุคคล หรือเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคม
ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
สามารถแสดงออกทางความคิดได้อย่างมีเหตุผล
สามารถแสดงออกทางความคิด
และไม่ถูกกีดกัน
ได้อย่างมีเหตุผล
แล้วจะทำอย่างไร
และไม่ถูกกีดกัน
ให้เกิดความเท่าเทียม
แล้วจะทำอย่างไร
ต่อ แอล จี บีทีในไทย
ให้เกิดความเท่าเทียม
ต้องออกมาเคลื่อนไหวหรือเรียกร้องหรือไม่
ต่อแอลจีบีที ในไทย ต้องออกมาเคลื่อนไหว
การต่อสู้หรือการเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชน
หรือเรียกร้องหรือไม่ การต่อสู้หรือการเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชน
ของ แอลจี บีทีในไทยมีมาอย่างต่อเนื่องด้วยนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้
ของแอลจี บีที ในไทยมีมาอย่างต่อเนื่องด้วยนักปกป้องสิทธิมนุษยชน เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้
รวมถึง กลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้อง
จนทำให้เกิดพรบความเท่าเทียมทางเพศ
จนทำให้เกิดพรบความเท่าเทียมทางเพศ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แต่ก็ยังคงเป็นกฎหมายที่ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด
แต่ก็ยังคงเป็นกฎหมาย
อย่างไรก็ตาม
ที่ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด
ก็ต้องมีกฎหมายเพิ่มเติม
อย่างไรก็ตาม
ที่จะสามารถครอบคลุมประเด็นต่างๆเช่น
ก็ต้องมีกฎหมายเพิ่มเติม ที่จะสามารถครอบคลุมประเด็นต่างๆเช่น
ให้มีการรับรองและออกกฎหมาย
ให้มีการรับรองและออกกฎหมาย
ให้คู่ชีวิต แอลจีบีที ซึ่งจะทำให้บุคคลเหล่านี้มีสิทธิ
ให้คู่ชีวิตแอลจีบีที ซึ่งจะทำให้บุคคลเหล่านี้
และได้รับสวัสดิการทางสังคม
มีสิทธิ และได้รับสวัสดิการทางสังคม
เช่นเดียวกับคู่แต่งงานชายหญิงที่ได้รับ
เช่นเดียวกับคู่แต่งงานชายหญิงที่ได้รับ
การจ้างงาน คู่ชีวิตของลูกจ้างที่เป็นแอล
การจ้างงาน
จี บีที
คู่ชีวิตของลูกจ้างที่เป็นแอลจี
สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ ค่าชดเชยและสวัสดิการการรักษาพยาบาล
สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ ค่าชดเชยและสวัสดิการการรักษาพยาบาล
ของลูกจ้างได้ เช่นเดียวกับคู่ชายหญิง
ของลูกจ้างได้ เช่นเดียวกับคู่ชายหญิง
ธนาคารและสถาบันทางการเงิน ให้สิทธิเข้าถึงการบริการทางการเงิน
ธนาคารและสถาบันทางการเงิน ให้สิทธิเข้าถึงการบริการทางการเงิน
ที่อยู่อาศัย แก่คู่ชีวิต แอล จีบีที
ที่อยู่อาศัย
การศึกษา
แก่คู่ชีวิตแอล จี บีที
ให้ความรู้เรื่อง แอล จีบีที
การศึกษาให้ความรู้เรื่อง
แก่นักเรียน
แอล จี บีที
กระตุ้นให้เกิดการรับรู้และเข้าใจ
แก่นักเรียน กระตุ้นให้เกิดการรับรู้และเข้าใจ
ในเรื่องของรสนิยมทางเพศ ความเป็นตัวตนทางเพศศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ในเรื่องของรสนิยมทางเพศความเป็นตัวตนทางเพศศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และความเท่าเทียมกัน การบริการด้านสุขภาพ
และความเท่าเทียมกัน
พัฒนาเรื่องสุขภาพทางเพศเช่นบริการการให้ความรู้
การบริการด้านสุขภาพ พัฒนาเรื่องสุขภาพทางเพศเช่น
และการรักษาเอชไอวี
บริการการให้ความรู้
สุขภาพทางเพศของหญิงรักหญิง
และการรักษา เอชไอวี สุขภาพทางเพศของหญิงรักหญิง
การให้คำปรึกษา ด้านการแปลงเพศ
การให้คำปรึกษา
จัดให้มีนโยบายสุขภาพ
ด้านการแปลงเพศ
และสิทธิมนุษยชน
จัดให้มีนโยบายสุขภาพ
ที่เน้นความเท่าเทียมกันทางเพศ
และสิทธิมนุษยชน
ด้านครอบครัว
ที่เน้นความเท่าเทียมกันทางเพศด้านครอบครัว
สนับสนุนและสร้างความเข้าใจ ครอบครัวของชาวแอลจี
สนับสนุนและสร้างความเข้าใจ
บีที เพื่อให้พวกเขาได้รับการยอมรับมากขึ้น
ครอบครัวของชาว แอลจีบีที เพื่อให้พวกเขาได้รับการยอมรับมากขึ้น
สนับสนุนการสร้างครอบครัว ของคู่ชีวิตชาวแอลจีบีที
สนับสนุนการสร้างครอบครัว
สิ่งสำคัญคือ
ของคู่ชีวิตชาวแอล จี บีที
คนในกลุ่ม แอล จีบีที
สิ่งสำคัญคือ
ต้องไม่นิ่งเฉย
คนในกลุ่ม แอล จี บีที
ต่อการผลักดันกฎหมาย
ต้องไม่นิ่งเฉย
ในประเด็นเหล่านี้
ต่อการผลักดันกฎหมายในประเด็นเหล่านี้
เพื่อให้ผู้ที่มีอำนาจในการออกกฎหมาย
เพื่อให้ผู้ที่มีอำนาจในการออกกฎหมาย
เล็งเห็นความสำคัญ และทำให้เกิดเป็นรูปธรรม
เล็งเห็นความสำคัญ และทำให้เกิดเป็นรูปธรรม
นอกจากการมีกฎหมาย ที่มารองรับประเด็นเหล่านี้
นอกจากการมีกฎหมาย
คือการยอมรับทางสังคม
ที่มารองรับประเด็นเหล่านี้
ที่ปราศจากอคติ
คือการยอมรับทางสังคม
เพราะเราทุกคนคือมนุษย์เหมือนกัน
ที่ปราศจากอคติ เพราะเราทุกคนคือมนุษย์เหมือนกัน
เพราะเราทุกคนมีความรู้สึก และมีสิทธิเท่าเทียมกัน
เพราะเราทุกคนมีความรู้สึก และมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ปัจจัยที่มีผลให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศ อ่า เรามาดูนะครับว่าปัจจัยใดที่ส่งผลให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศ หนึ่ง สังคม สอง ครอบครัว สาม สื่อต่างๆครับ เรื่องสังคมนะครับ เขาก็จะคิดเหมารวมและยึดถือกับความเชื่อเดิมๆในเรื่องเพศ สอง ปัญหาอคติทางด้านเพศ สาม จะเป็นการจำกัดกีดกั้นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพ และสี่ เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมทางเพศ สอง ครอบครัวนะครับ อ่ะ ความหมายของคำว่าครอบครัวก็คือคนสองคน คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือด การรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต ก็จะแบ่งเป็นครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวขยาย ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว และครอบครัวข้ามรุ่น ครับ สำหรับปัญหาของด้านครอบครัว ก็จะมีเรื่องผู้ปกครองส่งเสริมบทบาททางเพศ กิจกรรมตามเพศ เช่น เด็กชายเล่นนอกบ้านได้ แต่เด็กหญิงต้องอยู่ในบ้าน ก่อให้เกิดปัญหาความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศ ต่อไปนะครับ สื่อต่างๆ สำหรับสื่อนี่ครับ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ สอง ภาพยนตร์ สาม โฆษณา สี่ นวนิยาย สื่อต่างๆ มักจะกำหนดเพศอย่างชัดเจน ผู้หญิงต้องอ่อนโยนสวยงาม ผู้ชายต้องกล้าหาญเป็นผู้นำ มองกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องตลก และมีการเหยียดเพศสร้างทัศนคติทางลบ ครับ เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องการวางตัวต่อผู้อื่น สำหรับการวางตัวต่อผู้อื่นเราควรปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง แต่งกายให้สะอาด เรียบร้อย และเหมาะแก่กาลเทศะ ใช้วาจาสุภาพไม่แสดงกิริยาก้าวร้าว ให้เกียรติผู้อื่น ไม่พูดหรือแสดงกิริยาล่วงเกินผู้อื่น แสดงกิริยาต่างๆอย่างสุภาพเรียบร้อย ช่วยเหลือผู้อื่นตามความสามารถของตนเอง ให้ความสนิทสนมอย่างมีขอบเขตไม่คุกคีมากเกินไป แสดงความห่วงใยในเรื่องต่างๆตามสมควร ต่อไปนะครับ การรู้จักมารยาททางสังคม การเดิน การนั่ง ต้องสุภาพเรียบร้อยสง่างาม ไม่ควรไปเที่ยวกันตามลำพัง ควรไปเป็นกลุ่ม ไม่ควรปล่อยให้ผู้อื่นออกค่าใช้จ่ายแก่ตนเองฝ่ายเดียว มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักขอบคุณเมื่อได้รับการช่วยเหลือ ยอมรับและเข้าใจความแตกต่างของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ และเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ครับ ก็สรุปเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิง และบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ต่างเกิดมามีบทบาทและหน้าที่ที่เหมาะสมตามสรีระเพศของตนเอง จึงไม่ควรนำบทบาทและหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมาเพื่อพูดให้เกิดความขัดแย้ง และเกิดความแตกแยกในสังคม การแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดก็ตาม ควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล และควรนำค่านิยม ความเชื่อ ประเพณี และวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆ เข้ามาประกอบการคิดและตัดสินใจร่วมด้วย ครับ สำหรับวิชาสุขศึกษาของเรา ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ